นโยนโยบายของท่านนายกการเพิ่นก็บอกไว้แต่ได้ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็สิมาดูแลประชาชนบ้านเฮาอันนี้ท่านรองนายกค่ะ
อืม ครับ ท่านนี้ท่านรองท่าน
ครับ
อบจอุบลค่ะ
รอง อ่าครับ
นะครับ
ปกติในส่วน
สำหรับมือนี้ ทางผมได้มาหา บ้านพอ ซึ่งในนัดกับทาง ไอ้ จังหวัดนี่ครับ ขึ้นมาหอดก่อนนิดหนึ่ง
เมืองหลายเลยครับ
เป็นยูทูบเบอร์ ค่ะ
เมืองหลายเลย
โอ้ยยูทูบเบอร์พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ
น้อง
คณะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับ
พ่อคะ
ผมโอ๊คครับ
อ๋อ
ค่ะอันนี้ท่านรองท่านรองนายกนะคะท่านรอง
อ๋อท่านรองนายกอ๋ออ๋อครับครับครับ
ห้องห้องสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
ของ
ทีมทีมพยาบาลจากอ่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลนะคะ
ครับ
อ่าท่านนายกการ
ครับ
ให้ทีมพยาบาลมาฉีดนะคะ
ครับ
ท่านรองนำทีม
ครับครับ ยินดีมากครับ
ท่านรองอกค่ะ
ครับผม
อ่าตื่นเต้นดีใจ
วัคซีนซิโนฟาร์มนะคะพ่อเข็มที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ในกลุ่มผู้ป่วย
ติดเตียง
อ่าติดเตียงผู้ป่วยเข้าเข้าไม่ถึง
ครับ
อ่าเสร็จแล้ววันนี้เป็นซิโนฟาร์มเข็มที่หนึ่ง
ครับ
ฉีดวันที่สิบพฤศจิกายนเข็มที่สอง
สิบพฤศจิกายน
เราจะมาฉีดให้อีกเข็มที่สองมาถึงที่เลย
มาค่ะคุณแม่
ครับ
วันที่หนึ่งธันวาคมค่ะ
หนึ่งธันวาคม
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันในวันที่สิบวันที่หนึ่งธันวา
ใช่ค่ะ
ครับนี่คันนี้ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
อันนี้อันนี้ท่านรองนายกค่ะ
ท่านนี้ท่านรองท่าน
ครับ
อบจอุบลค่ะ
รอง อ่าครับ
นะครับ
ปกติในส่วนของการฉีดวัคซีนนะคะ
เดี๋ยว
ครับ
ในแต่ละครั้งก็คือเราจะเข้ามาประเมินผู้ป่วยก่อนนะคะว่าคนไข้นี้
ครับ
ที่เป็นคนไข้ติดเตียงมีภาวะเขาเรียกว่าความพร้อมในการฉีดวัคซีนหรือเปล่า
ลานะฮะ
ครับครับ
เป็นการตรวจร่างกายแล้วก็เป็นการยินยอมในการ
โตที่มา
ครับ
ฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าวัคซีนซิโนฟาร์มตรงนี้เนี่ยทางอบจ.จัดหามาจะมีการประกันวัคซีน
ครับ
ถ้าเกิด
ถามคุณพ่อถามเมื่อกี้เสียหยังโตบานนี่ เอาหยังไม่ไม่พ่อถามว่าสิเอาหยังมาให้เออเขาถาม
อ๋อ อ๋อ
เออ
อย่างนี้ก่อน
เอาของดีมาให้ครับ
อ๋อ
เอาของดีมาให้ได้บ่นี่ เอายันเอายันกันโควิด
ของดีมาให้
ยานบ่โควิดยานโควิดบ่
เลยค่ะ
โควิดเสื้อโควิด ยานบ่ ยานอยู่บ่ หูจักอยู่บ่โควิด บ่แล้ว
<laughs>
ลูกสิขออนุญาตฉีดวัคซีนให้เด้อให้ฉีดอยู่เป็นบ่
ฉีดป้องกัน <coughs> จึงบ่ป่วย
ฉีดบ่ ฉีดป้องกันโควิดมันจะบ่เจ็บบ่ป่วย เอาเนาะ
เข้าใจแล้วเออ
เอาเนาะเออขออนุญาตได้บาทเอาละเด้ โอ้ยตาเก่งแห้ง เก้าสิบห้าปีวะ
ยี่สิบกันยายน ครบรอบเก้าสิบห้าปี
แม่เตรียมมาพักลงได้ไหมคะ
งูครับ
แม่คะ
ให้แก้วก็ไปจับน้ำ
อ่า
ครับครับบอกนั่งโทรหาเลย
เจ้าที่กำลังฉีด
คุณตาเราเก่งจังเลย
จังหวัดจังเด็กเพิ่มจังหลายๆคนนะครับ
อ่าเร็วเร็วพ่อเร็วเร็ว
ผู้ด้อยโอกาสก็ได้ติดเตียงก็ได้
อ่า อ่ะเอาแขนลง
พ่อให้พร พ่อ
เอาให้
คน
ให้พรเบิ้งให้พร
พรบ่บานให้พร
อาจะถาเบิ้ง
ยะถา
อ่า
ได้เยอะ จำต้องจำ
โอ้
อุ้ย
อุปกปติ
เนี่ยละ
ปจิตังเรื่องตุมหัง
สาธุ
อ่าครับผมขอบคุณครับผม
เออ
โอ้ยตาเก่งแห้ง
อันนี้อันนี้นายกคุณฝากไม่ให้กินนะครับ
กินขนม
พ่ออันนี้นี่
ขนมขนม
คุณพ่อนี่รับของนี่รับของทั้งนี้
นี่ นายกคุณฝากไม่กินนะครับเป็นน้ำเป็นขนมโบยังครับโบยังครับโบยังเป็นน้ำขนมซื้อๆเนาะผมฝากแม่นไว้นี่ผมฝากขนมไม่กินนะครับเนาะ
ที่หันหันหาทางนี้ นี่นี่
เอ้ยตา
ได้กินของ
รับของ
เก่ง
แซ่บได้ยาดีแล้วได้ของแซ่บอีกนะครับเนาะครับอันนี้ครับ
ขวัญ
อ่ะอันนี้
อืม
ฝากไว้นี่เนาะ
พ่อพ่อ
จ้า
เอาพอเนาะ
ขนมกับขนมนะคะ
อยู่ดีไม่แห้งแข็งแรงนะครับเด้ออายุ
ครับ
ขอบคุณครับ
ยืน
อืม
ขอบคุณครับ
เอารอยเศร้าโลดเด้อ
ๆอายุยืนๆนะครับ
เอารอยเศร้าปี
เก้าสิบห้านี่ผมว่ามัน
เออ
อ่า
มีผู้เดียวนะผู้ชายในบ้าน
อืม
เออ
สำหรับมื้อนี้ก็ดีใจหลายที่ทางอบจ
ค่ะ ค่ะโอ้ย
เฮาได้ออกมาฉีดยาให้พอนะครับ
ค่ะ
ในฐานะตัวแทนก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ในโอกาสนี้ครับ
ค่ะ ค่ะพ่อค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดี
ครับ
ครับ
บริการเด้อพ่อเด้
ครับครับ
ครับ
อ
ครับครับครับ
อบจอุบลบริการด้วยใจครับ
นี่นะ นโยนโยบายของท่านนายกการเพิ่นก็บอกไว้แต่ได้ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็สิมาดูแลประชาชนบ้านเฮา
อืม ครับครับ
วัคซีนนี่เพิ่นจะย้ำตลอดว่าวัคซีนส่วนหนึ่งให้กันไว้
อืม
สำหรับผู้ป่วยด้อยโอกาสผู้ป่วยที่ไม่เข้าถึงเข้า
ยิงอัน ท่านรองเราถามอยู่ว่าหมอเฮามีแต่เนี่ย
ครับ
ไม่ถึง
ติดเตียงสิ
เช่นผู้ป่วยติด
ครับ
เออ
เตียง
นั่นน่ะ
ผู้ป่วยที่ไปบ่ฮอดไปบ่ได้
ผม อบจเอาวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งไม่ฉีดเข็มสองอยู่นี่
ครับ
คนไปได้ก็จะไปฉีดไงพ่อคนที่ไปไม่ได้ติดเตียงไม่มีรถ
ที่ รวบรวบรวมไว้นะ นี่เราเรา
ครับ
อยู่ไกลอยู่หน้าอยู่หยังสินะคะ
จะได้ครับเขียนหนังสือฝาก
ครับ
เพิ่นก็เพิ่นก็
ฝากตรงนั้นไปก็ได้ครับ
เออนั่นน่ะ
คิดถึงหมองนี่ว่า
ฝากตรงนั้นสวิตเลย
ให้กันตัวนี้ไว้เด้อ
ครับ
แล้วก็จัดทีมหน่วยบริการทีมรถพยาบาล
ได้โอกาสเป็นบริการโครงการแม่ครับแม่ได้ทั้งที่
ให้พยาบาลมาฉีดถึงที่เลย
อืม
ได้ครับได้ได้ได้
ค่ะ
เป็นเป็นมิติใหม่เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะพ่อเป็นมิติใหม่เป็นบริการเชิงรุกที่ทำโดย
อืม บริการเชิงรุก
ครับดี
องค์การบริหาร ส่วนท้องถิ่น
อืม
อืม
ของเราก็เป็นอบจเนาะ
เป็นครั้งแรก
ในสุภาพ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะพ่อ
อืมครั้งนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้น
ก็ก็ก็เท่า ค่ะเท่าที่เรารู้เนาะ บางคนมองว่าภารกิจตรงนี้เป็นของกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดแต่
ขอเป็นคน
ครับ
บ่แม่น
เตียงคนไหน
ครับ
กระทรวงทุกกระทรวงทุกหน่วยงานทุกองค์กรเราช่วยกันหมด
โดยโอกาสคนพิการ
อืม
อบจ.อุบลมีกองสาธารณสุข
ได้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  ได้ แต่ก่อนออกที่หนึ่งเขียนหนังสือหาผม
รักษาฟื้นฟูแล้วก็ส่งเสริม
เขียนหนังสือไปหาอบจก่อน
ตลอดจนพาคนรักกลับบ้าน
นะคะก็อืม มี
เออ
ภารกิจนี้
มีพาคนรักกลับบ้านด้วย
อ๋อใช่ใช่
ใช่โทรได้เลยครับ
เขียนหนังสือส่งไลน์มาเลยก็ได้
ถ้ามันอยากเขา
ลง
ส่ง
ป่วย
มาแจ้งแจ้ง
ต่ออย่างเงี้
ครับ
มาฉีดได้ว่า
ยได้ครับ
อยาก
ต้องมีหลักฐานมา
อยากเอาผู้ป่วยกลับบ้าน ส่วนป่วยโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์อยากให้เพิ่นพามาส่งอยู่บ้านโทรไป
แปดสอง สี่สองสี่สอง
ครับ
ก็โทรเดี๋ยวเราก็มารับ
หนึ่งหกหกเก้า
อืมอืม
ครับ
เขาก็จะมีทีมจัดทีมมารับ
ครับ
มาจากสรรพสิทธิ์มาส่งถึงบ้าน
พ่อพ่อท่องนี่สิประสานกับท่านกำนันผู้ผู้เดียว
ค่ะ
ผมก็ประสานกับเพิ่น
ค่ะพ่อ
ครับ
อยู่บ้าน
ก็ได้หลายช่องทาง
อืม
ครับครับ
จะประสานท่านกำนันโดยตรงหรือ
ครับ
อืม
ผ่านหมายช่องทางหมายเลขที่เป็นหมายเลขช่องทางด่วนอยู่แล้วคือหนึ่งหกหกเก้าค่ะ
ครับ
ได้หมดถ้าเป็นเกี่ยวกับภารกิจเกี่ยวกับสาธารณสุข
เออ ได้ได้ บว่าด้านการเจ็บป่วย
ครับ
อบจก็ทำครับ
ด้านเนี้ย
ครับครับ
และเราก็ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขในฝั่งของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลรวมกับโรงพยาบาลเคืองในร่วมกับรพสต
ครับ
ในการจัดหน่วยออกมาเราทำงานกันร่วมกันเป็นทีมเชิงรุกร่วมกันเป็นทีมโดย
เชิงรุกครับ
อืม
ไม่มี
มันเลยมันเลยมาก
โดยไม่มีว่าไผ
ค่าใช้จ่าย
ครับ
เป็นไผเจ้าเป็นไผ
ครับ
ครับ
ทำงานด้วยกันแบบเป็นพี่เป็นน้องกันเลยค่ะ
อันนี้ก็ถือโอกาสได้ประชาสัมพันธ์ให้ด้วย
ค่ะ
<laughs> ทั่ว
ก็ก็ก็
ทั่วประเทศทั่วโลก
แล้วเราก็ถือว่า
ค่ะ
วันที่หนึ่งที่หนึ่ง
เอ่อทุกชีวิตหนึ่งชีวิตจะเป็นอะไรก็ช่างมี
ตัวหนึ่งออกมาอยู่แล้วตัวหนึ่งเขามาฉีดเข็มสองอยู่แล้ว
ครับ
ค่าหมด
ฉีด
ค่ะ
เท่ากันหมดครับ
เราช่วยกันเราช่วยกัน
อืม
เป็นนโยบายของท่านนายกการ
ทุกชีวิตมีความสำคัญ
อันนี้
ใช่ครับ
ใช่ให้ความสำคัญกับทุก
ครับ
รู้เลยพอดี
ชีวิตหมด
ครับ
มันจะรวบรวมเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ครับชีวิตคือหนึ่งชีวิตท่านนายกการจะให้ความสำคัญกับกับกับอย่างนี้
ครับ
ได้
มากครับ
ครับ
ได้ครับไป
ค่ะ
โอเค
ขอ
โอเคเราก็
โอ้ย
จะจะไปไหนต่อครับนี่
ก็
หน่อย
ก็ก็คงต้องกลับ
ก็
แต่ของที่หนึ่ง
ครับก็คือ
เพราะ
ของว่าเดียว
ทีนี้
ว่ามีภารกิจ
นี่นะ
เออใช่ครับ
อยู่ข้างในเหมือนกันพ่อ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอ่าทางเราอยากให้มีมีรวมรวมของมาเยอะๆแล้วเราจะได้ออกมาครั้งเดียวครับ
อืม
เหมือนเหมือนท่านรอง
อ๋อ
ใช่
ท่านรองนายกคนพูดแล้วล่ะเมื่อกี้ว่า
อ่า ใช่ครับ
นี่เลย
อยากให้เรารวบรวมคนที่เข้าไม่ถึงยังที่ป่วยติดเตียงอีกหลายคนที่อยู่ในละแวกหมู่บ้านเรา
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
ละแวกแถวขอทองเรานี่แหละ
ครับ
หรือตำบลอื่นที่เราท่าน อ่าผู้ใหญ่บ้านก็จะรู้จักเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยกันที่อยู่อำเภอเอยอยู่หมู่บ้านอื่น
ครับ ครับ
แล้ว
เออบ้านข่อยเป็นจังซี่เด้อบ้านเจ้ามีบ่
และที่ข้อทองนี่มีสองคนไปฉีดมายังครับ
ถ้า อ๋อใช่ใช่ค่ะฉีดแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ให้ท่านผู้ใหญ่
ฉีดมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะพ่อ
บ้านรวบรวมรายชื่อมาอีกเดี๋ยวเราจะออกมาให้บริการ
ผมก็จะประสานกับท่านกำนัน
ค่ะ
อีกครั้งครับ
เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ผมครับ
ก็ขอให้คุณพ่อปลอดภัยนะคะทุกท่านปลอดภัยเราจะห่างไกลโควิดไปด้วยกันปลอดภัยไปด้วยกันนะคะ
ครับ ครับครับ ครับครับ เออ
ค่ะขอบ
เพราะว่าทำอะไร
ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่เด้อที่มาเป็นธุระพามา
ไปไป
ค่ะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ขอให้เดินทางสวัสดิภาพนะครับ
ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ครับครับ
ค่ะพ่อขอบคุณนะ
ครับ
แยกเลยเนาะ
คะ
ครับครับ
ได้
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ผมไปดูที่อื่นเนาะ แยกนั้นไม่กินข้าว
วันที่หนึ่งเจอกันอีกเด้อ
กล้วยเราต้องเอาไว้กล้วย
กินกล้วยบอครับกินกล้วยบนรถ
อืม
ลิงน้อย
ค่ะ วันที่หนึ่งเจอกันอีกมาเป็นมาเป็นทีมก็ได้เดี๋ยวจะจัดเป็นทีมไว้รอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าโชคดีครับ
ต้อนรับ
ค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
มื้อนี้ตามที่เราได้เห็นว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพิ่น ออกมาฉีดยาวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับผู้สูงอายุ โดยมีตัวแทนทาง องค์การเพิ่มมาเป็นทีมนะครับ มาฉีดยา วัคซีนให้กับผู้สูงอายุที่ติดเตียง มื้อนี้เพิ่นก็มาฉีดให้ กับคุณพ่อปรีชาหวังสุขอายุเก้าสิบห้าปีซึ่งเป็นพ่อของผมนะครับ เก้าสิบห้าปีเมื่อตาเบิ้ง เมื่อตาเบิ้งพอ อืม นี่เพิ่งฉีดวัคซีนแล้วใหม่ๆนะนี่เบิ้งนี่ เพิ่งฉีดวัคซีนแล้วใหม่
พี่น้องมายามหลายพ่อก็เลยง่วงเมื่อยอยากนอนแล้ว
นะครับ
พี่น้องเมื่อแล้ว
อืม
ทั้งคุณหมอเพิ่นเมื่อแล้วก็เลยง่วงเมื่อยอยากนอนแล้วค่ะ
ก็ ในนามเจ้าภาพ ในมือนี้ขอขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นอย่างสูงยิ่งที่ท่านได้โอกาส มาฉีดวัคซีน บอกว่าเป็นโครงการเชิงรุก ขอบคุณหลายๆไว้ในโอกาสนี้ครับ จากทางเจ้าภาพ สำหรับท่านผู้ชมก็ขอ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม รับฟัง อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ